คุณผู้ชมครับวันนี้วันศุกร์ที่ 26 มกราคมนะครับเป็นวันครบรอบวันเกิดของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะฮะซึ่งวันนี้นะครับหลังการฝึกซ้อมประจำวันนะฮะทางสโมสรเมืองทองของเราทางทีมงานก็ได้มีการเตรียมเค้กวันเกิดมา Happy Birthday ให้กับพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ในวันนี้นะครับรวมไปถึงย้อนหลังให้กับเทปโสพลวิทย์รักย่าที่เกิดไปเมื่อวานนี้ด้วยเช่นกันนะฮะก็ Happy Birthday นะครับก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะฮะ
อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นะ Happy birthday Happy birthday เทปด้วยเทปด้วยเออ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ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 
อ่า
ครับ ขอบคุณครับ
ไข่อยู่ไหนไข่
เอ้ย
<laughs>
หลังจากนั้นเดี๋ยวเราให้อาจารย์โตนะครับโค้ช keeper โค้ชผู้รักษาประตูอวยพรวันเกิดให้กับทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งกันดีกว่านะครับ
ก็สุขสันต์วันเกิดอันนี้ย้อนหลังวันนี้ของตองก็
ครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นขุนกำลังให้กับ
อืม
เมืองทองนะครับ ก็ แต่กันนี้ต่อไปโฟกัสกับชีวิตในสนามแล้วก็ทำไงให้
อืม
สโมสรกลับมานะครับ แล้วก็ดูแลชีวิตดีๆนะครับ
ครับ
กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขอสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืน
อืม ครั
คุณรักษาครับคุณรักษา
บ
คุณพระช่วย
ดีมากโย
พี่ตอง Happy Birthday ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีแฟนคลับอวยพรวันเกิดเยอะเลยอ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยฮะ
ครับผม ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ขอให้ทุกๆคำอวยพร กลับสู่ทุกๆคนนะครับผมก็
อืม
ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามเชียร์
ครับ
เมืองทองนะครับเหมือนที่เคยเป็นมานะครับยังไงก็ขอให้แบบพวกเราก็พยายามที่จะทำผลงานมันดีขึ้นนะครับผม
อ่า ครับ
โอเคที่ผ่านมา ก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขกันทุกๆคนนะครับผมก็ แต่ว่านักเตะทุกคนน้องๆทุกคนทีมรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยก็ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะ ทำผลงานให้ดีเพื่อตอบแทนแฟนบอลทุกคนที่เข้ามาเชียร์
ครับไปทำบุญมาช่วงเช้าแล้ว
เมื่อเช้าไปใส่บาตรมา
นะครับขอให้พี่ตองสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณครับ
กลับมาเร็วๆ
ขอบคุณครับ
ครับ Happy Birthday ครับพี่ตอง
ขอบคุณครับ
ก็ขอให้ทั้งคู่นะครับมีความสุขมากๆนะครับในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา Happy Birthday กันทั้งคู่เลยนะครับแฟนคลับเมืองทองของเราก็สามารถอวยพรวันเกิดได้ภายใต้คอนเทนต์นี้ก็แล้วกันนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
นี่แหละคือสิ่งที่ต้อง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.